API Bearing NF309 WC3 เป็นตลับลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงมือหมุน มีขนาดวงนอก 100 mm รูใน 45 mm ความหนา 25 mm ในส่วนของการใช้งานใช้ในรถแทรกเตอร์ รถไถ และเครื่องจักรกลทางการเกษตร เช่น คูโบต้ารุ่น ET95 ET110 ลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงมือหมุนคูโบต้ารุ่น ET95 ET110 ใช้ในเครื่องจักรกลหนักเช่น เครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม ใช้ในระบบส่งกำลังเช่น เพลาข้อเหวี่ยง API Bearing NF309 WC3 มีโครงสร้างแข็งแรง ผลิตจากวัสดุโลหะคุณภาพสูง ทนทานต่อการสึกหรอ ลดการเสียดทางระหว่างการทำงาน อีกทั้งยังช่วยให้เครื่องจักรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองรับน้ำหนักและแรงกดได้ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับงานที่ต้องการระบายความร้อนสูง ที่สำคัญติดตั้งง่าย ประกอบและถอดได้อย่างสะดวก สำหรับผู้ที่สนใจต้องการสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ Sinmunkongbearings ได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ